What's body got to do?
What?
สำหรับวันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันนะคะ ก่อนที่จะทำเราจะต้องหาหน่อกล้วย เราใช้หน่อกล้วยที่สูงไม่ต่ำกว่า 1 เมตร หรือ 1 เมตรกว่าๆ ตอนนี้เราก็ได้หน่อกล้วยที่พร้อมจะนำไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันแล้วนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำเรามารู้จักกับส่วนผสมกันก่อนนะคะ ส่วนผสมแรกกากน้ำตาล ส่วนผสมที่2หน่อกล้วย เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำหน่อกล้วยที่เราขุดมาได้นะคะ มาสับเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ พอได้หน่อกล้วยในปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะคะ เรามาเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่2เราจะมาเตรียมน้ำหมักกันนะคะ โดยใส่น้ำในถังหมักในสัดส่วนที่พอดี แล้วหลังจากนั้นใส่กากน้ำตาลลงไปคนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่3นะคะ ใส่หน่อกล้วยที่เตรียมไว้ ลงไปคนให้เข้ากัน ให้ใช้ไม้คนไปในทิศทางเดียวจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนำฝามาปิดไว้เพื่อกันแมลง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่กิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ